ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการติดตั้งสครับเพจกันนะครับว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยต้องทำอะไรบ้างบอกเลยครับว่าง่ายมากทำเองที่บ้านก็ได้ครับผม สินค้าของ Overland นะครับชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าสครับเพจนะครับผมในเซตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับเซตแรกเนี่ยนะครับจะมีเป็นสครับเพจชิ้นหน้า 2 แล้วก็ชิ้นหลัง2นะครับเลสกันรอยชิ้นเล็กนะครับที่ติดด้านข้างอีก 2 ชิ้นซ้ายขวานะครับในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นเพจกันรอยนะครับติดเอาไว้เพื่อเวลาเรายกของชิ้นงานก็จะผลิตจากสแตนเลสนะครับเกรด304นะครับเป็นสแตนเลสแท้นะครับลวดลายเนี่ยทำมาจากการยิงทรายนะครับผมแปะด้วยทรายกันลื่นครับมีแถบเรืองแสงสีขาวๆครับเวลากลางคืนเราเปิดปุ๊บจะเจอเป็นแถบเรืองแสงขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาน้ำผ้าชุบน้ำนะครับมาเช็ดบริเวณที่เราจะติดตั้งนะครับจะมีตำแหน่งซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเช็ดทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เศษดินเศษทรายออกนะครับแล้วก็เพื่อประสิทธิภาพในการติดตั้งที่มากขึ้นด้วยนะครับผมครับผมระดับต่อไปนะครับเราก็จะมาดูระยะที่จะต้องทำแผ่นลงไปติดครับดูระยะว่าตรงไหนที่กาวมันจะไปสัมผัสกับที่ตัวชิ้นงานของตัวรถนะครับหลังจากที่เราทาน้ำยาไพรเมอร์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการติดตั้งชิ้นงานลงไปนะครับชิ้นงานเวลาวางนะครับให้วางในท่านี้นะครับเพื่อทาบลงไปตรงนี้นะครับสังเกต balance ซ้ายขวานะฮะแล้วก็ค่อยๆวางลงไปนะครับมันจะแนบกับตรงนี้พอดีเราก็ดันลงไปเลย เนี่ยแล้วก็ทำการกดให้กาวติดกับตัวรถนะฮะกดให้ทั่วๆนะครับผมเสร็จแล้วครับ เราก็จะเริ่มมาติดแผ่นที่2นะครับตัวนี้วิธีการติดนะครับให้เราค่อยๆวางลงไปนะครับตามโค้งของตัวรถนะฮะแล้วก็ให้ชิ้นนี้นะครับค่อยๆดันลงไปนะครับให้มันแนบนะฮะ แล้วค่อยๆกดลงไป แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ ไล่กาวให้ทั่วครับกดให้แน่นครับสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับครับเพจครับทั้งสองฝั่งก็ติดด้วยวิธีเดียวกันเลยนะครับซ้ายขวาทำเหมือนกันทุกอย่าง ครับผม เราเรียกว่าสแตนเลสกันรอยนะครับติดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับหลังจากเราลองทาบดูตำแหน่งนะครับเราก็ลอกกาวนะครับเราก็จะทีนี้ก็มาติดจริงนะครับว่าจะติดยังไงนะครับตำแหน่งนะครับก็ดูเฉลี่ยนะครับเพราะว่าแผ่นมันจะยาวเท่ากันติดให้มัน balance กันนะครับค่อยๆวางลงไปนะครับถ้ายังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งกดแรงนะครับถ้ามั่นใจแล้วค่อยกดประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจท้ายนะครับสำหรับไว้ติดตั้งในส่วนของตรงนี้นะครับเอาไว้เวลาเรายกของมันจะได้ป้องกันไม่ให้สิ่งของนี้ไปกระแทกสีรถเราถลอกได้นะครับวิธีการติดตั้งชิ้นนี้นะครับอันดับแรกหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเนี่ยก็ให้นำชิ้นงานมาลองทาบเพื่อจะได้รู้ว่า balance ซ้ายขวาเนี่ยอยู่ประมาณไหนครับผมนี่ก็เป็นการติดตั้งเพจท้ายครับที่ติดตั้งเสร็จแล้วเวลาเราปิดประตูเนี่ยก็จะเห็นมองเห็นเพจท้ายสวยงามนะครับแล้วก็ ปลอดภัยในตัวรถเราด้วยเวลาเรายกของมันก็จะไม่มีอะไรมากระแทกตรงนี้แหละ ทำให้เรา คนที่รักรถสบายใจมากขึ้นครับ นี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับคร่าวๆนะครับของสครับเพจโอเวอร์แลนด์นะครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงวิธีการติดตั้งเนี่ยก็แสนจะง่ายมากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้แล้วไม่มีเวลาเข้ามาที่ศูนย์ของเราเนี่ยก็สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ